สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรมนัส ลุงไทยสงฆ์ค่ะ วันนี้จะมารีวิวขนมชื่อว่าขนมปอเปี๊ยะไส้ข้าวโพดกุ้งค่ะ หน้าตาอันนี้จะเป็นหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไส้ข้างในค่ะ ไส้ของเขาจะมีประมาณนี้
นี่จะเป็นหน้าตารวมๆของไส้ปอเปี๊ยะทอดนะคะ
รสชาติของขนมปอเปี๊ยะไส้กุ้งนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ มันๆ หวานๆ มีข้าวโพดแล้วก็เนื้อกุ้งมาตัดความเลี่ยนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจรับหาหอมมสนะจ๊ะ ราคาเซตละ สามสิบห้า บาทได้ประมาณ สาม ชิ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ